ปัญหาที่เจอแต่ไม่ถือว่าหนักถ้าวิ่งช้าฟังนะครับถ้าวิ่งช้านะครับก็คือตรงที่ร้อยเชือกนะครับ1 2 3 4จะเว้นช่องไว้นิดนึง เว้นช่องไว้นิดนึงแล้วผมเป็นคนเท้าผอม ส้นเท้าผอมแล้ว ตรงบริเวณเอ็นเราพอดีพอวิ่งไปนานๆจะเสียดสีตรงนี้ ก็มีโอกาสพองได้เป็น2จุดแล้วนะครับที่ผมเจออันนี้ส่วนตัว สวัสดีครับพบกับช่อง HugRun วันนี้ HugRun จะมารีวิวรองเท้า Adidas Adizero Adios Pro 3 นะครับ เป็นตัวที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับหลายๆสี แล้วก็มีหลายๆช่องรีวิวถึงคุณสมบัติข้อที่ชอบและข้อที่ไม่ชอบแต่วันนี้ ผมจะมาพูดถึง ข้อที่ตัวเองชอบแล้วก็ไม่ชอบ ในรองเท้า Adidas Pro 3 นะครับเรียกสั้นๆว่า Pro 3 อันนี้เป็นจุดหรือเป็นข้อที่ตัวเองได้ลองใส่ได้สัมผัสเองครับไม่ได้มี discredit ของรองเท้า Adidas แต่อย่างใดนะครับ Pro 3 ตัวนี้ผมใส่วิ่งมาแล้วประมาณ 50 กว่ากิโลเมตรนิดๆนะครับเป็นการทดสอบใช้เองทั้งโรงงานแข่งใช้ซ้อมมี ใช้กระโดดเชือกด้วยนะครับมีใช้กระโดดเชือกด้วย ถนนที่ใช้ในการทดสอบนอกจากเป็น งานวิ่ง 10K ก็จะมีวิ่ง City Run 18K 21K ประมาณนี้ครับพื้นถนนก็จะมีแตกต่างทั้งพื้นคอนกรีตพื้นยางมะตอยหรือ พื้นต่างระดับต่างๆนะครับ ครับมาพูดถึงคุณสมบัติและก็สิ่งที่ชอบในตัวรองเท้า Adidas Pro 3 ตัวนี้เลยครับ เริ่มจากตัว upper เลยนะครับตัวผ้าจะเป็นรูๆนะครับ นี่ครับ เป็นรูๆมองทะลุได้ครับ เบาระบายอากาศได้ดีครับนี่คือ จุดที่ยกมาพูดจุดแรกนะครับ ตัว upper มาดูส่วนที่2ก็คือ midsole ตัวโฟม ก็จะเป็น Lightside Pro ครับนี่ Lightside Pro ถูกพัฒนามาจาก Pro 2 ที่โดดเด่นแล้วก็ชอบเป็นพิเศษสำหรับผมนะครับโฟม Lightside Pro ตัวนี้นี่ทาง Adidas มีการเซาะร่อง กรีด ตัวพื้นก็นี่ครับ กรีดจนเห็นแผ่นตัวแท่งคาร์บอน ด้าน ส้นนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็เป็น เซาะร่องหรือเป็นกรีด ตัวโฟมออกให้มีน้ำหนักที่ เบาลงนะครับ ครับมาดู ข้อที่3นะครับคือตัว Energy Rod 2.0 ซึ่งพัฒนามาจาก Pro 2 ของ Pro 2 นี่ก็จะเป็นแท่งคาร์บอนแยกออกเป็น 5 ชิ้นนะครับแยกชิ้นไปเลย 5 แท่ง ตามรูปเท้าของเรา ส่วน Pro 3 พัฒนา Energy Rod ให้เป็นชิ้นเดียวนะครับก็คือเริ่มจากตรงส้นเท้าแล้วก็ไปแยกเป็นชิ้นตามรูปนิ้วเท้าเลยนะครับ5แท่งนะครับแต่รวมเป็นชิ้นเดียวตามภาพเลยนะครับขอบคุณ ภาพวิดีโอนะครับเครดิตตามภาพเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อที่3นะครับ มาดูข้อที่4นะครับ Outsole นะครับก็คือตัวพื้นก็จะเป็น Continental เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมก็คือ ขยายส่วนให้มีขนาดที่กว้างแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ รวมถึงตัว ยางแผ่นรองพื้นนี่ก็จะ มีขนาดกว้างขึ้นแล้วก็ ทำเป็นรูๆนะครับช่วยในการยึดเกาะกันลื่นได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นคุณสมบัติหลักๆของรองเท้า Pro 3 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวก็ที่พูดมาทั้ง4ข้อก็คือ ในส่วนที่ตัวเองชอบนะครับ ครับมาดูข้อที่ไม่ชอบในรองเท้า Pro 3 ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนตัวผมเองนะครับก็คือสิ่งที่ตัวเองได้สัมผัสแล้วไม่ชอบ ด้วย เป็นคนที่มีหน้าเท้ากว้างครับใส่รองเท้าลำบากทุกยี่ห้อก็เลยเน้นเป็น 2E แต่ด้วยอยากใส่ Pro 3 ที่เขาบอกดีก็เลยลองซื้อมาใส่ดูทดสอบวิ่ง city run ประมาณ 19 20 21 กิโลประมาณนี้นะครับไม่ได้เร่งความเร็ว pace อยู่ประมาณ pace 7 8 9 ประมาณนี้เลยครับ จะปัญหาที่เจอแต่ไม่ถือว่าหนักถ้าวิ่งช้าฟังนะครับถ้าวิ่งช้านะครับก็คือตรงที่ร้อยเชือกนะครับ 1 2 3 4 ฝั่งที่เจอปัญหาหนักๆก็คือฝั่ง นิ้วหัวแม่โป้งนะครับตรงนี้ ด้วยการเย็บเพื่อให้มั่นคงแข็งแรงเป็นมาตรฐานก็เลย ทำให้เกิดเป็นด้ายแข็งกระด้างนะครับ หนาแล้ววิ่งไปวิ่งไปจะเสียดสีกับคนที่มีหน้าเท้ากว้าง คนที่มีหน้าเท้าแคบน่าจะไม่มีปัญหาครับแต่วิ่งด้วยเพจช้าก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ แต่ก็ระคายเคืองนิดหน่อย พอไปลองเทส10 กิโลแบบ เร็วขึ้นกว่าเพจ ปกติก็คือ 5 ครึ่งไปแล้วก็ได้ครับ5 ครึ่งถึง6อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วสำหรับผมนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เร็วแต่สำหรับผม5 ครึ่งถึง6ก็ถือว่าเหนื่อย ลองมานั้น10 กิโลเมตรครับ ชัดเจนเลยครับตรง2ข้างเลย ตรงนี้จะเสียดสีกับเดี๋ยวผมดูให้ดูตัวอย่างครับนิ้วโป้งทั้งสองข้างก็จะ เสียดสีจนเป็นพองนะครับพองทั้งสองข้างเลย นี่คือปัญหาที่เจอเมื่อวิ่งเร็ว ย้ำนะครับก็คือคนที่มีหน้าเท้าแคบไม่เกิดปัญหานี้แน่นอนแต่คนที่มีหน้าเท้ากว้าง ปัญหามาแน่นอน1จุด ที่เจอ จุดที่2ส้นเท้าครับ วิ่งแรกๆไม่รู้สึกครับแต่พอ วิ่งระยะ ไกลไปนานๆนะครับตัวนี้ โฟมที่รองส้นเท้าสองข้างมันไม่เป็นเนื้อเดียวกันจะเว้นช่องไว้นิดนึง เว้นช่องไว้นิดนึงแล้วผมเป็นคนเท้าผอม ส้นเท้าผอมแล้ว ตรงบริเวณเอ็นเราพอดีพอวิ่งไปนานๆจะเสียดสีตรงนี้ ได้ค่อนข้างแข็งครับเนี่ย ก็มีโอกาสพองได้เป็น2จุดแล้วนะครับที่ผมเจออันนี้ส่วนตัว ตอนวิ่งแรกๆไม่เจอพอตอนหลังอ่ะ ผูกล็อกข้อเท้าให้แน่นเพื่อไม่ให้ปลายเท้าไปชนตรงข้างหน้า ก็จะเกิดการเสียดสีข้างหลังแทน นี่ก็คือปัญหา2ปัญหาใหญ่ๆที่ผมเจอเลยสำหรับโปร3ส่วนปัญหาข้อสุดท้ายที่เจอแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยก็คือเชือก สำหรับผมว่าให้มาสั้นเกินไปอยากได้ยาวกว่านี้ก็นี่ก็คือปัญหาหลักๆ3ข้อแต่ที่ข้อใหญ่ก็คือ2ข้อเลย แต่ตรงส้นน่ะหลายๆคนก็ไม่เกิดนะครับอาจจะเป็นเพราะผมแต่ตรงเนี้ยคนที่มีหน้าเท้ากว้างเหมือนผมอ่ะ เจอปัญหานี้กันเยอะมากและ มีวิธีมาแนะนำครับโดย ไปปรึกษากับ เพื่อนๆหรือคนที่อยู่ในเพจ Facebook ที่เขา ใช้รองเท้าโปร3วิธีแก้วิธีที่1แบบผมเลยครับผมทำอยู่ตอนนี้ ไม่ร้อยเชือกรูแรกครับข้ามไปเลยไปร้อย2 3 4 5 6นี่เป็นวิธีที่1นะครับลองเอาไปลองดู วิธีที่2อันนี้เป็นพี่ๆจากในเฟซแนะนำมาครับ รูแรก ให้รัดแน่นเลยครับรัดแน่นตอนรัดเชือกรองเท้านะ2 3 4 5หลวม2 3 4 5หลวม6ที่รัดข้อเท้าแน่นก็เท่ากับแน่นรูแรกกับรูรัดข้อเท้าให้แน่น แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ วิธีที่3เมื่อแก้ ใช้เชือกตามวิธีที่บอกแล้วนะครับ ทาวาสลีนบริเวณที่เสียดสีครับวาสลีนวิธีที่4 แปะพลาสเตอร์คล้ายๆที่เราแปะ บริเวณหน้าอกหรือตัวนมเรากลัวเสื้อเสียดสีครับแปะไปเลย ก็เป็น 4 วิธีแล้วนะครับ วิธีที่ 5 อาจจะเป็นวิธีสุดท้ายที่หลายๆท่านที่ใช้แล้วแก้ ทั้งหมดแล้วยังไม่หาย อยากขายแต่ก็เสียดายเพราะรองเท้าใช้ดี ก็มีพี่ๆในเฟซแนะนำนะครับ เลาะเลยครับ ด้านในจะมีชั้นที่แปะไว้อีกชั้นหนึ่งคือแกะออกเสร็จ ค่อยๆเลาะออกนะครับ แล้วก็มาเลาะได้ 2 จุดเนี่ยครับหรือ 4 จุดเลยทั้งหน้าหลังเลย เลาะแล้วเอา หูที่ไว้ร้อยเชือกนี้ออก เลาะได้ออกทั้งหมดเลย แล้วก็รูที่ร้อยเชือกก็เป็นรูที่เอาหูออกเลย จบมาราธอนสบายเลยครับ พี่ที่แนะนำในเฟซนะครับ แนะนำให้ครับตามรูปนี่ครับ ยืมรูปพี่เข้ามาพอดี นี่ครับ คือเลาะ ระวังด้วยครับ เลาะด้านในออกแล้วก็เลาะได้ออกทั้งหมดเลย ก็สามารถจบ 21 จบฟูลมาราธอนแบบสบายๆเลยครับ นี่ก็เป็น 5 วิธีหลักๆนะครับ ที่เอามาใช้ถ้าเราไม่ตัดสินใจขาย ชอบในการดีดเด้ง ของรองเท้านะครับ นี่ก็เป็นวิธีหลักๆ แต่มีหลายๆท่านบอกว่าลอง ใส่บ่อยๆ ใส่ซ้อมใส่ให้เกิดความคุ้นชิน มันก็จะหายไปเองอัตโนมัตินะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ วิธีต่างๆ ผมลองทำวิธีนี้แล้ว พอจะได้ผลว่าไม่ชนตรงนิ้วโป้งเรา ผมก็มามีปัญหาตรงนี้แทนที่ว่าไปพอรัด ข้อเท้าให้แน่นก็ไปมีปัญหาตรงส้นแทน เดี๋ยวจะลองวิธีต่างๆ ตามที่พูดมาไปนะครับจนสุดท้ายถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องเลาะเพื่อให้ได้ใช้งานได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นรีวิว Adidas Adizero Adios Pro 3 ฉบับ HugRun นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ที่ผมได้ลองใช้เอง แล้วเกิดความชอบตรงไหน เจอปัญหาตรงไหนก็ลองเอามา แชร์ให้เพื่อนๆได้ รู้กันนะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อหรือตัดสินใจขาย เพื่อนๆที่ เกิดปัญหาแล้วลองเอาวิธีที่ผมใช้ไป แก้ไขได้ผลก็ลองมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ หรือ ใครที่ มีวิธีที่นอกเหนือจากที่กล่าวมาก็ลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูคอมเมนต์มาเลยนะครับ เพื่อนๆที่ใช้รองเท้ารุ่นนี้จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ใช้เป็นรองเท้าที่เหมาะกับตัวเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กดเข้ามารับชมและกดติดตาม มีคลิปเกี่ยวกับการวิ่งเกี่ยวกับรองเท้าหรือกิจกรรมการออกกำลังกายก็จะนำมาแชร์ให้ได้รับชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ